สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า Canon DemiEE สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นรหัส เจ็ดสี่สาม นะครับ ลูกค้าแจ้งอาการมาว่าตัวกล้องเนี่ย การขึ้นฟิล์มค้างปุ่มกอฟิล์มใต้เครื่อง ก็คือใต้กล้องเนี่ยแข็งกดไม่ลงคือปุ่มกอฟิล์มนะครับ ตัวนี้นะ อืม เคยส่งเคลมไปที่ร้านที่ซื้อมาแล้วหนึ่งรอบ แต่ยังมีอาการเดิมอยู่ อ่ะไม่ทราบเป็นเพราะอะไร อ่ะช่วยดูให้หน่อย โอเค ทีนี้เบื้องต้นผมจะมา test คร่าวๆให้ดูนะ คือตอนเนี้ยตัวกล้องมันขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้ กดชัตเตอร์ไม่ได้ แล้วก็ปุ่มกอฟิล์มเนี่ยเหมือนกับมันแข็งไปเลยนะครับ สภาพโดยรวมตัวกล้องเนี่ยก็ยังสภาพดูดีอยู่นะ ข้างนอกภายนอกเนี่ยยังดูใหม่มาก อืม ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คภายในให้นะครับ แล้วถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยอาจจะแจ้งไปทางในแชทหรือจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกทีนะ
ตรวจเช็คภายในของเจ้า Canon DemiEE สิบเจ็ด นะครับ สาเหตุที่ทำให้มันไม่ทำงานเนี่ยหลักๆมาจากตัวชัตเตอร์นะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู อืมส่วนไอตัวกอฟิล์มเนี่ยที่มันกดไปไม่ได้มันแข็งเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสนิมนะครับ ตอนนี้ผมจัดการให้ละอืมถอดออกมาทั้งหมดนี้เลย เพราะว่าไล่ดูสาเหตุและอาการนะ อืมเป็นสนิมตอนนี้ผมขัดสนิมออกให้หมดแล้ว ส่วนรองลงมาเนี่ย ก็จะมีพวกรังถ่านที่มันเป็นสนิมนะครับ อันนี้จะทำความสะอาดไปให้เลย เพราะถ้าเกิดมันเป็นเยอะๆแล้วเนี่ย อาจจะทำให้วงจรมันเสียได้นะอืมตัวขึ้นฟิล์ม ตัวขึ้นฟิล์มตอนนี้ขึ้นฟิล์มได้ตามปกติละอืมอันนี้ผมไล่หาสาเหตุเป็นส่วนๆไปนะครับอืมแล้วก็มาประเด็นหลักเลย ประเด็นหลักเนี่ยตัวเนี้ยมันเคยโดนจัดการมาแล้วนะครับ อาจจะถูกหยอดน้ำมันมาอืมไม่รู้จัดการยังไงนะ แต่ถูกหยอดน้ำมันมา มีคราบน้ำมันที่ใบเบสทำให้ตัวม่านชัตเตอร์เนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะครับ มันมันหนืดนะ อันนี้เป็นน้ำมันหนืด น่าจะเป็นน้ำมันของนาฬิกาอ่ะทีนี้ผมจะมา test ให้ดู ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ ตอนนี้ขึ้นชัตเตอร์แล้วนะครับ จะกดชัตเตอร์ให้ดู เนี่ยปุ๊บ อันนี้กดชัตเตอร์ไปแล้วนะเนี่ยผมจะให้ดูว่ามันหนืดนะ อันนี้ผมกดชัตเตอร์ค้างไว้นะครับ เนี่ยจะช่วยแง้มม่านนิดนึง เพราะมันไม่มีแรงไปนะ น้ำมันมันดูดอืมเนี่ย คือกลไกมันยังทำงานอยู่ แต่ปัญหาคือเราต้องล้างคราบน้ำมันในกลไกออกนะครับก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ อาการนี้